สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว omyimtravel.com นะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะ กับอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่า 5 ล้านปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินบันไดขึ้นไปประมาณ 300 ขั้นนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปชมภายในถ้ำค่ะ ภายในถ้ำก็จะมีห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นภูเขาหินปูนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะคะ ว่าจะมีความสวยงามมากขนาดไหน แล้วก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปยังถ้ำค่ะ ไปกันเลย ครึ่งทางแล้ว เหลืออีกแค่100 กว่าขั้น ค่ะ ตอนนี้เราถึงปากทางเข้าไปในถ้ำแล้วนะคะ เจอป้ายหนึ่งในสยามคือถ้ำผาไท ดูเหงื่อค่ะ เหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าพอลงมาด้านล่างนี้จะ อากาศจะเย็นค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆมานะคะ ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ ให้เขา นำเราขึ้นมาด้านบนค่ะ เพราะว่า ภายในบริเวณนี้ก็จะเป็นป่าทั้งหมดค่ะ อาจจะมีงูหรือมีสัตว์ที่เป็นพิษได้นะคะ และด้านในถ้ำก็ค่อนข้างที่จะมืดค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะพาเรา เดินชมบรรยากาศไปในถ้ำ เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง เดินไปข้างในกันค่ะ ก็มีไฟ ตลอดเส้นทางนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นำทาง อากาศเย็นๆ แต่ก็ไม่รู้ทำไมเหงื่อยังไม่หายเลย
นะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะของหินงอกที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้น นะครับหินงอกและหินย้อยนี่ครับเกิดจากอะไรเกิดจากน้ำใต้ดินซึ่งมีกรดคาร์บอนิกอ่อนๆได้ละลายหินเป็นแคลไซต์เนาะรวมกับแคลเซียมคาร์บอเนตจากนั้นไหลมาตามเพดานถ้ำและหยดลงสู่พื้นถ้ำเริ่มจับตัวกันก่อตัวขึ้นนะครับ10 ปีได้1 มิล100 ปีได้1 เซนนะครับเนาะหินตัวนี้
ครั้งแรกเลยที่มาเห็นเป็นแบบนี้ ทุกครั้งจะเห็นที่ขึ้นมาแล้วแต่อาจจะแบบเล็กๆค่ะ
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งนี่ ตั้งอายุเยอะๆ จะได้เห็น โอเคค่ะ กับการเดินเที่ยวชมถ้ำผาไทนะคะ ก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นทริปอีกทริปหนึ่งค่ะที่ทางทีมงานประทับใจเป็นอย่างมากนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทราบข้อมูลรายละเอียดของถ้ำแห่งนี้นะคะ ก็เข้าไปดูจากเว็บไซต์ของเราได้กับ omyimtravel.com ค่ะ ซึ่งก็สามารถที่จะดาวน์โหลดรายละเอียด แล้วก็เส้นทางการเดินทาง ตลอดจนข้อมูลต่างๆของถ้ำผาไทแห่งนี้นะคะทริปหน้านะคะอย่าลืมติดตามชมกับ omyimtravel.com ค่ะสำหรับทริปนี้สวัสดีค่ะ